สำนักงานสาธารณสุขพังงาร่วมกับศูนย์นเรนทรพังงาจัดการแข่งขันทักษะปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น FR RALLY เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 25 มิถุนายน 2557 ที่ศูนย์กู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายแพทย์ประกิตสารเทพ ผู้อำนวยการศูนย์นเรนทรพังงา เป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น FR RALLY เพื่อให้ผู้ปฏิบัติการได้มีการพัฒนาเพิ่มพูนทักษะในการปฏิบัติการให้มีความชำนาญ และถูกต้องตามมาตรฐานของคณะกรรมการ การแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา และอาสาสมัครจากหน่วยกู้ชีพกู้ภัย ในจังหวัดพังงาส่งตัวแทนเข้าร่วมทีมละ 4 คน รวม 17 ทีม นายแพทย์ประกิตสารเทพเปิดเผยว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมยกระดับความรู้ความสามารถ และทักษะความพร้อม ในการออกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในที่เกิดเหตุจริง ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ให้มีการพัฒนามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ครอบคลุมในทุกด้าน รวมทั้งเป็นการฟื้นฟูความรู้ และแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัย สร้างความสัมพันธ์อันดีในการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยการแข่งขันจัดให้มีฐานการแข่งขันทักษะวิชา 5 ฐาน ประกอบด้วย ฐานอุบัติเหตุหมู่ ฐานศัลยกรรม ฐานอายุรกรรม ฐานอุบัติเหตุ และฐานสูติกรรม พร้อมกับมีฐานสันทนาการเพื่อคลายเครียดอีก 4 ฐาน สำหรับกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ ไม่มีการจัดอันดับ แต่จะมีการให้คะแนนว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ ซึ่งทีมที่ผ่านจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า60%
ซึ่งผมใช้คำว่า FR Rally นะครับ การฝึกปฏิบัตินะครับ การฟื้นการกู้ชีพกู้ภัยเบื้องต้นนะครับ โดยนำมาเป็นรูปแบบของการจัดการเป็นกระบวนการแรลลี่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่ๆน้องๆทุกคนก็คงจะพอเคยเกิดเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดกิจกรรมในวันนี้จะไม่ใช่การแข่งขันกัน ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ระหว่างกู้ภัยแล้วก็ระหว่างพี่เลี้ยงนะครับ โดยมีกระบวนการของแรลลี่นะครับ มีกระบวนการสมมุติสถานการณ์ สมมุติเหตุการณ์ต่างๆ ที่เรามีโอกาสเจอได้จริงในการออกปฏิบัติการนะครับ